สักดีนะพระเฮาพุง สูงเพียงแม้นบ่แค้นคัง เหตุคนทุกข์ให้อุกอัง ไผสิ่งสั่งบ่เงินงอพอเพียงได้ดังไฟยิน ยังบ่เบิดสากสิน เสียน้ำใหญ่ในหัวอก บักคนซ้ำที่หน้าโลกลดเบื่อมันอยากฟันฟง จับพอมันขังกงผัดยังคงเหลือไป ปฏิปักหัวใจสิขูดไงบ่เหลือเผา มักปัญญาเลือดปัวเก่า ขวางตาเฮาป้านหากอม สีเที่ยวซ้อมให้จอยสูง ในยาม นี้ ความที่
โอ้ย เรื่องไหนมึงกระจาดเนาะโอ้ยเบาหวานกูช็อตนะแม่
โอ้ยมันเด็กแล้วเทื่อพี่น้องหิวนอน
โอ้ย จาดมึงกระจาดแรงโพดเฮ้ย
จากตัวเพิ่นจะหูว่าข่อยได้ออกมาเนาะ
จีบุยอ้าวเดี๋ยว
อะ
อ้าว คนละคนนี่เฮ้ย
เอาคนละคนตัว
เอ้าแสดงว่าภาคปลายมึงนี่
มึงกับไผ่
โอ้ลูกพี่ติ
โอ้ ปัดโท
ทำไมไม่มีหวินภาคสองมั่งเฮ้ย
โอ้ยวินภาคสองบ่มี
กูก็ง่วงคือกันเนี่ยกูเดินออก 4-5 ฉากกูไม่ได้นั่งจักที
อดเอาอดเอาปีนาเพิ่นก็บ่ให้ออกดอก
โอ้ดีแล้ว
ตาย
จะวาย พูดบ้า
วินเอ้ย
ครับ
ความสิงสั่งฝังใจแค้นแสนทำใจเครียดตืม
นี่
ฮอดบ่มีมันลืมบักบุญยังสั่งทอฟ้าอยากน้ำขาฮอดตาราง
นั่นแล้ว
จับพอมันขังคุกแล้วกูนึกว่าสิเบิดเสียนน้ำ ที่ไหนใด บักปัญญามันใหญ่ขึ้นมา มันขวงตากูเหลือเกินไว้เฮ้ย
เขาก็โตตัวคุณหลวงเขากินเขามันก็โตตัว
เฮ้ยมันก็แมนอยู่วิน แต่ว่าจำปีน่ะทรงหักทรงห่วงมันแต่ได้วิน
เนี่ยลูกเขาเขาก็รักธรรมดาตัวขุนหลวงเจ๊ไปรักคนลูกคนอื่นใครจะไปรักเนาะ
วินเอ้ย
ครับ
บ่ได้ดอกเว้ยจำปีสิหักลูกบักบุญยังหลายก็ลูกกูบ่ได้ เอาละเอา ลูกกูเป็นจังไดน่ะ
โอ้ยขุนหลวง
ฮะ
ฉันไม่อยากคุยครับลูกขุนหลวงโตมาใหญ่มานี่นิสัยใจคอเหี้ยๆแบบนั้นขุนหลวงเปียบเลยครับรูปหล่ออาการอะไรคือกันครับ
มึงย่องกูตี
กันห้องแล้วฉันว่า ลูกขุนหลวงนี่หล่อได้ขุนหลวง
มันก็ต้องรอได้กูอยู่แล้ววินเอาละเมื่อนี้กูจะให้สมประสงค์ลูกไส้ของกู ไปแกล้งบักปัญญา
แน่
หาทางกันแกล้งมันทุกวิถีทางให้มันอดบ่ล้นทนบ่ได้นั่นคือความสาใจของกูไปเฮ้ย
นั่นแหละ โอ้
ไหนล่ะ ลูกเต้าไปใส่เบิด
โอ้กำลังตามตุด
เอิ้นมาแม่
<coughs> เอาลูกลูกลูก
สมประสงค์น้องคาน
สมประสงค์ลงคานออกมาหาพระป่าหน่อยเลย
โอ้ยเนาะอนุรักษ์คักเว้ย
เดี๋ยวลูกพี่
อัด ไม่หยัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ฉันเป็นกุมารซะเด้อ
ฮะ
ให้ฉันเป็นกุมารเด้อพรุ่งนี้
ปาดคันกุมารรุ่นนี้พ่อพญาสิบ่ได้เผาพุติ
เรียนแทนต่อโชค
โอ้ยบ่เบิ่งเจ้าของเนาะ
<laughs>
พ่อครับสวัสดีครับพ่อ
ครับ โอ้ยหวัดดีลูก
สวัสดีจ้าพ่อ
จ้า
พ่อครับ
ครับ
แม่นพ่อมีแนวห่อนแนวใดให้บอกสู สมประสงค์จอมลูสิทำตามพ่อใส่รับรองได้ถึงประการครับพ่อ <laughs> มื้อนี้น่ะพ่อใจสงประสงค์ผู้น่ารักผู้อตะผู้เนี่ยน่ะไปแกล้งบักปัญญามันอีกกันบ่ครับพ่อ
ถูกต้องแล้วครับ
พ่อจ๋า
ปาด ลูกกูมาสลาดทวิน
พ่อจ๋า
ว่าจังไหนลูก
สมอสเว่นพ่อคือหาแต่เรื่องไอ้ปัญญาเถอะพ่อไอ้ปัญญาเนี่ยก็เป็นลูกพ่อคือกันเนี่ยพ่อ
หุบปากไปเลยนะน้องคัน บักปัญญาน่ะมันบ่แม่นสายเลือดของเฮา เจ้าจะไปเข้าข้างหรือให้การช่วยเหลืออย่างมันกระดอฮะแต่ขืนเจ้าซอยเหลือมันอีกแล้วก็แล้วบักจะโดนดีบ่ใส่หน่อยเลยนะ
โอ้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 ย สมประสงค์
ครับพ่อ
บ่ต้องไปให้น้องดอกลูกน้องยังน้อยอยู่น้องกระโบไปจังสละ <laughs> อย่าไปถือไปซ่าน้องเด้อลูกเด้อน้องคาน
จ้าพ่อ
เรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องของพ่อกับไอ้เจ้า มีอย่างน่ะพ่อสิจัดการเองเป็นเรื่องของลูกผู้ชายน้องคานเป็นผู้หญิงน่ะอยู่ซื่อๆบ่ต้องห่วงดอกลูกเอ้ย
จ้าพ่อ
คุณหลวง
<laughs> ไม่หยัง
ฉันพูดจากใจจริงเด้อคุณหลวงเด้อ
ว่า
ถ้าฉันมันพูดแบบนี้ฉันไม่ให้ตังค์มันเด้อมัน
โอ้ยเนาะลูกกุลนารักกระดอ
ฮ่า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 
แขก
ฮ่า
เดี๋ยวแขกมาขายมุง
มกรากุมภามีนามีนาเมษา โอ้ย เมากาวบ่เดี๋ยวนี้อ่อง
อ๋อง
เฮ้ย
โอ้ยแม่นเขาเมาคือมึงเมาเนาะมึงเอิ้นชื่อเขาบ่ถือห้ามึงเอ้ย
เมากาวบ่ไอ้อ่อง
จานอ๋องสายเดามึง
ไอ้อ๋องสายเดา
ให้
เศร้า
เขานะ
มีเมียแล้วลูกสองหรือว่าเอา
เดี๋ยววิน
ตามบ่
มึงก็บ่ถามในแม่นไผลูกๆขึ้นมาตั้งเงื่อนนั่น
เดี๋ยวครับ ออกไปข้างล่างก่อนเด้อ
ใส่ชุดเพชรอยู่ครับขึ้นได้ป่ะครับ
โอ้ใส่ได้อยู่ เดี๋ยวครับประธานโทษมาอะไรครับ
ท่านหลวง เมื่อนี้ผมมาเฮ็ดธุระการเงินครับ
โอ้
ธุระการเงิน
เออ
ห่วยมันเพิ่นสิมายืมเงินดอกกูติวิน
ให้มีให้อยู่ตัว
โอ้ยได้ยินข่าวว่าปล่อยเงินดอกบ่เรื่องเงินดอกนี่บ่อึดบ่อยากเด้อแถวบ้านสาวัตถีนี่โอ้ยไผกะฮู้กิตติศัพท์หลวงเทพันนี่บ่ว่าสิเป็นปล่อยดอกร้อยละ5 บาท10 บาทนี่บ่ได้ขายนะรับรองว่าได้ถูกมากมีธุระเรื่องเงินดอกแม่นบ่
บ่แม่นเงินดอกบ่แม่นเงินปล่อยอีหยังทั้งสิ้นบ่แม่นเงินอีหยังทั้งสิ้น
เอาเงินสวัสดิการรัฐบ่หรือเงินหยัง
คือเว้าตะเว้านี่สิมาเอาเงินคาสู่ขวัญครับ
เอา
สู่ขวัญแต่ย่ำใดบัด
เอาถามพี่น้องป้องไปพี่น้องไล่สดทั้งบ้านรู้จักเบิดเขาได้สัญญากันแล้วเด้ว่าถ้าหากมาลูกชายลูกสาวใหญ่ขึ้นในข่อยมาเอาเงินคาสู่ขวัญ
สู่ขวัญตอนใดวิน
โอ้ยกะตอนที่แรกนู่นแหละแกว่าเอาอย่างงี้ลูกกูใหญ่มึงถึงมาเอาเขาก็มาเอาตัวคุณหลวง
เดี๋ยวสู่ขวัญแต่ตอนที่แรก
เออ
กูถามแน่ผู้ใดเป็นผู้เอากับมัน เว้ยกูเขาก็ออกมาสากนี่สากแรกนี่ล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย มึงผิดคนแล้ว มึงไปเอากับพระเอกบูธไปมึง
สิได้บ่ได้ค่าสู่ขวัญบ่นี่
มักอันนี้แม่รัดหน้ารัดหลังทองน้ำมึงนี่เนาะ
พระองค์ทรงพระโง่แต่พระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ขุนหลวงเฉยๆ
ท่านคุณหลวงทรงพระโง่แต่พระเจ้าค่ะ
เอาคือบาง
ฉากแรกก็ไม่เป็นบูจักรพันธ์ฉากตอนตายนั้นไม่เป็นพระองค์พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ขุนหลวงเฉยๆไม่ใช่พระองค์
คุณหลวง
อ๋อแสดงว่าเขาเล่นบทเดียวกัน อ๋อ
บอกว่าอย่าสี่หลาย
จะเอา
มึงสีบ่
ซี่บอกว่าอย่าซี่หลายเนี่ย
โอ้ยเอาละจะได้มาเจ้าเป็นพ่อพามตี
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้ยเขาจำได้แล้วพ่อพามยับมาใกล้ๆนี่มา
มึงก็ใส่ชุดเพชรมาเขาก็จำว่าได้เนาะ
ตัดชุดเซ็ต40,000 40,000บ่ให้ใส่ได้จังได โอ้ย
เอาละพ่อพามเอ้ยไหนๆก็มาแล้วเงินสู่ขวัญนะเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงเฮาสิให้เจ้าอยู่
ไอ้ได้อีหลีเป็นบอกครับ
แมน แต่ว่าไหนๆมื้อนี้เจ้าก็มาแล้ว เราสิบ่ให้เจ้ากลับป่าเราสิให้เจ้าอยู่นี่ ทำงานอยู่นี่เป็นคนสวนเฮ็ดงานแล้วก็เลี้ยงดูเบิ่งแย่งลูกเต้าเฮานี่เจ้าสิว่าจังได
ท่านหลวง
ฮะ
จะมันเจ้าสีตัวหน่อยเจ้าหูหนวกบ่เดี๋ยวนี้ คือจังว่าข่อยบ่ได้มาสมัครงานข่อยมาเอาเงินค่าสู่ขวัญ
ค่าสู่ขวัญก็สิให้อยู่คันอยู่นี่เฮ็ดงานอยู่นี่ได้เทิงค่าสู่ขวัญได้เทิงเงินเดือนได้สองต่อสิเอาบ่เอา
พ่อยังหัวล้านจะว่าจังได
เออแม่นละพ่อใหญ่ผมดก
ได้หอดเงินค่าสู่ขวัญได้หอดเป็นคนงานอีก
เฮ้ยบ่เอามึงก็โง่ละ
เอาก็เอาครับเอา
และที่สำคัญ
ยังอีกครับ
ให้ดูแลคุณหนูนี่เห็นบ่คุณหนูนี่
อย่าว่าหนูถอมันเป็นหมู
หนู
โอ้ยคุณหนูคุณหนูตัวนายอะนะ
คุณหนู
คุณหนูติ เอาหนูกับหนูน่ะมันคือแมวแท้อันนี้แมวโอ้อันอีแมวติเนี่ยโอ้ อันนั้นนี่อันนี้คุณหมาติเนี่ย
กูเหยียบปากมึงดิ คุณหมาพ่อมึงที
ก็คุณหนู
อันนี้คุณหนูอันนี้กับคุณหนูคือกัน อันนี้
เอาละ เอาเป็นว่าตกลงแม่นบ่
โอเคครับ
ดียืนอยู่หันละให้เว้าลูกกับลูกก่อน สมประสงค์เอ้ย
ครับพ่อ
มื้อนี้น่ะพ่อจะให้สมประสงค์ลูกชายสุดที่รักของพ่อนี่ไปแกล้งบักปัญญาเฮ็ดวิธีใดก็ได้ ให้มันอดบ่ล้นทนบ่ได้ ยั่วมันเข้าไป กวนมันเข้าไป และที่สำคัญให้มันต่อยปากเจ้าให้ได้นะลูกนะ
ครับพ่อ
บ่เจ็บดอกมันหมัดบ่หนักมันหมัดบ่หนัก
อุ้ยรับรองว่าพ่อผิดหวังแน่นอนครับพ่อ
ดีมากเดี๋ยวนอกนั้นเป็นหน้าที่ของพ่อที่จัดการมันเองเข้าใจบ่ลูก
ครับ
ไปจัดการวิน
ครับ
มึงพาพ่อพามักติงลี่นี่ติดตามลูกกูไปดูแลลูกกูให้ดีนะ
ครับครับลูกพี่
ไป